ไม่อยากไปทำงานเลย
ตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวกับ
เกลียด
แฟนเก่านะคะ กินข้าวกับแฟนเก่า ฉันเหลือเวลาประมาณ2 ชั่วโมงก่อนที่ minimum rest จะเริ่มอ่ะ ต้องรีบไปกินละ รีบหม่ำรีบหม่ำ ไม่อยากจะเสียงดังมากนะ เพราะว่าคนขับคุยโทรศัพท์อยู่อีดอกแล้วกูก็เดินขึ้นมาแล้วถือกล้องแล้ว Hi hello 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 รู้สึกเกรงใจเขานิดนึง เมื่อคืนไปริยาดมานะคะ มันง่วงมากอะ ง่วงง่วงง่วงสุดๆไม่ชอบทำไฟแบบนี้เลยมันไฟกลางคืนแล้วมันง่วงมากแล้วนี่ก็ตื่นแล้วนี่ก็แบบว่าพอมานอนใช่ปะ แล้วตอนเช้า มีไป อัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์นะคะแล้วก็งงไปหมดเลยอะว่ากูจะนอนเวลาไหนเวลาไหนดีอะเพราะเสียงบีบแตรข้างนอกมันดังมากนะโอเคปะ โอ๊ยเดี๋ยวจะสั่งกับข้าวมากินนะเพราะแบบหิวข้าวมากไม่รู้จะกินอะไรอะเบื่ออาหารไทยแล้วนะ เป็นครั้งแรกที่บอกว่าเบื่ออาหารไทยเข้าใจปะ อยากกินแบบซีฟู้ดกินยำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าร้านที่ไทยร้านที่นี่ทำไม่เลิศเลยเพราะเป็นสิวเลยทำไมไม่อยากออกจากบ้านแล้วอะ มันแบบอารมณ์เสียไงหัวกูก็รีบจังอะ หัวมันเต็มไปด้วยเยียวนะคะ วิวนะคะ มองไม่เห็นอะไรเลยนะวันเนี้ย เพราะว่า มันเป็น airport ไง ห้องก็ธรรมดาเนี่ยไม่มีอะไรก็ตามสไตล์ hotel ทั่วไปนะคะ แล้วก็มาแขวนยูนิฟอร์มแบบนี้นั่นแหละ เพราะว่า นะ ไม่มีอะไรจะทำแล้ว เห็นปะอี handbag อะ handbag มันขาดแล้วเนี่ย นะคะ หาทำไมอ่ะ จะไปในเมืองนะคะ ไปหาข้าวกินนะ บรรยากาศก็คืออึมครึมมาก แล้วหน้าก็คือแบบว่า ไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยนะ คือเขาให้เวลา 30 นาที ไม่เลิศอะเกรงใจพี่เขานะออกไปกับพี่หัวหน้าคนไทย คลิป vlog ที่แล้วคนบอกว่าเห็นแต่รูจมูกนะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นไม่ใช้ iPhone แล้ว ใช้เป็นกล้องดีๆแล้วนะ แต่กล้องดีๆคืออะไร แบตหมดไวมากนะคะ ช่วยแนะนำดิฉันทีค่ะอีห่า แบบใช้ชีวิตยากไปหมดเลยอะแล้วเนี่ยเอาขึ้นมาถ่ายก็อายอับอายเขา ทรงผมที่ท่านได้มานี้ทรงหีควายนะคะ ก็คือ ไม่ได้แกะ คือแกะผมแล้วก็มัดมัดมัดรวบไปเป็นทรงเคนดันเจนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยทำไมเลอะ เรื่องเงี้ย พี่เขาไปไหนเนี่ย หัวหน้าอีกคนนึงอ่ะเขาจะไปด้วยอ่ะ แต่ไม่อยากให้ไปด้วย เพราะว่า ค่อนข้างลีลานะ แต่ว่า ปฏิเสธยังไงล่ะ งงอ่ะคุณพี่
โอ้
หนีไปไหม
เนี่ยจะชิ่งไปก่อนแต่มันไม่รู้ทางไง
สงสารเนาะ
เออก็จะสงสารมัน
หาไม่เจอแล้วให้ถือของให้ด้วยนะ แปลกมากกูบอกเลยว่าบางคนนะมันแปลกจริงๆบ๊ายบายตอนนี้เรามาอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมนะคะ ไม่มี plan ทั้งนั้นก็ออกกินข้าวอย่างเดียวปะ เออเดี๋ยวใช้ซะเลยใช้ซะเลยใช้หัวหน้า เลิศ โอ้ยกลิ่นหอมมาอะไรฮอทดอก
หอมไหม ไม่ใช่
กินกัญชานี่ว่ะ
บุญ ไม่ใช่ <laughs> กินบุญ
ฟ้ามันปิดอะเวลาที่เราจะมาทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยปกติไม่ออกอะไรนะถ้าทำคลิปแล้วมันฟ้ามันมืดตลอดเลยอะ แต่คนมันจะชายอยู่ที่ไหนมันก็ชายนี่ ทำอะไรเขามีอะไรข้างในอะ
เขาก็มีเป็นที่บันทาง
โป๊เหรอ ผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นผู้หญิงไม่ดูนะคะดูแต่ผู้ชาย ว้าย นี่ตัวของเล่นผู้ใหญ่
คนผู้ใหญ่
นี่ไงของเล่นผู้ใหญ่เห็นไหมของเล่นผู้ใหญ่
สภาพนี้
ของเล่นของพี่เองอะไรอะ
เนี่ย
cheese Why people are obsessed with cheese I don't understand นะคะอาจจะเป็นความรู้สึกเดียวกับที่บอกว่า คนไทยชอบกินปลาแดกอะ แล้วฝรั่งชอบกินชีสอะไรเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจไงเขาก็ไม่เข้าใจเรา
ชีสมันอร่อยนะเนี่ย
มีร้านอาหารไทยเห็นปะ นะคะตอนนี้มากินอาหารจีนนะ ชื่อร้านน้ำขี้ น้ำขี้ ชื่อแปลกๆมี oyster ด้วยนะเนี่ย เวียก็รู้สึกกดดันมากเลยเหมือนบังคับให้พี่เขามากินด้วย นะคะ
ไม่กูกินอยู่แล้ว
พี่บังคับพี่เขานะ ให้พี่เขาไปเขาก็ไม่ไปเห็นปะ ใจดีเกิน
นั่งกินเจงใส่ชิลลี่ซอสโอ้อยากจะบอกว่าหอม
จะเป็นคนบอกเองว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะ
อือหือ
อะไรขนาดนั้นน่ะ Not bad โอ้ยพูดภาษาอังกฤษเดี๋ยวเขารู้ฟังออก นะคะเมื่อกี้ไปถ่ายติดเขานะตอนนี้อยู่ที่ red light Oh my god ผู้หญิงเอกมาก
โอ้คน นี้นะ คนนี้นี่ไงนมโตมาก
ว้ายตายแล้วมีแต่คนเอกว่ะ นะ
อืม
คุณอยู่ที่นี่กูน่าจะตกงานอะไม่มีใครเลือกกูเลยนะนมแบนเวอร์
เขาเรียกว่าจับ
แล้วถ้าเราทำอะไรกับเขาได้บ้างอะมีเพศสัมพันธ์หรือว่าจับหรือว่าเต้นยั่ว
มีเพศสัมพันธ์ไง
<gasps> My god
50 ยูโร20 นาที
มีแบบเวอร์ชันผู้ชายไหม
ฮะ
มีเวอร์ชันผู้ชายไหมพี่
ผู้ชาย
จะรูดบัตร
เออ
feel แบบโลตัสแถวบ้าน feel โลตัสแถวบ้านประมาณนั้น9 ยูโรพี่ขอคิดก่อนว่าพี่คิดเลขถูกป่ะนี่7 ยูโร นะ หลังจากที่พี่เช็คแล้วดูนะ คอลเลกชันวันนี้พี่ไม่ให้ผ่านนะพี่ขอไม่ approve รู้สึกว่าดีไซน์มันยังไม่ใช่นะเป็นใคร ก่อนอุ้ยชุดว่ายน้ำมันก็ดูเลิศดูนะ กูจะไปว่ายที่ไหนอะโอ้โหแล้วอันหนึ่ง ใหญ่มากนะทรงใหญ่มากทรงสะบึมหึมมากซึ่งไม่ใช่พี่เลยอะ พี่คิดว่าพลังพี่มันจะหมดแล้วนะ มันต้องกลับไปละ มันต้องกลับได้แล้ว ดูปากดูเปิกนะ ออกหมดแล้วอะตอนเนี้ยคือมันต้องกลับบ้านแล้ว พี่คิดว่าพี่มาถูกนะ มันเขียนว่า อัมสเตอร์ดัมเซ็นทรัลใช่ปะ ไป เลเลียน แล้วก็สนามบิน มันคือใช่แล้วล่ะ แต่ตอนนี้หน้ากูเหี้ยที่สุดแล้วนะใน YouTube อะโอ้โหตาเหล่แล้วเนี่ยจะมองกล้องนี้เลยจะมองกล้องนี้ พี่ไม่ชินนะ พี่ไม่ชินในการทำ vlog โอเคนะคะ พี่บอกแล้วว่าพี่ไม่หลงนะ การผจญภัยในวันนี้ได้จบสิ้นลงแล้วนะคะ เพราะเราไม่หลงนะคะ บอกแล้วนะ ดูแป๊บเดียวก็โดดขึ้นเลยกระโดดขึ้นยังไม่ได้คิดด้วยนะ แล้วเสือกมาถูกด้วยนะคะ โอ้ยเมื่อยปากว่ะ มันทำกระแดะปากเยอะ นะ ตาก็เหล่อีดอกจะมองกล้องไหนเนี่ย พี่จะมองกล้องไหนดี ของก็หนักมากอะซื้อของมาเยอะมากอะขนาด salary ยังไม่ have นะ salary ขึ้นช่ายอะไม่ใช่ค่ะ หมายถึงว่า salary นะคะก็คือเงินเดือนนะ ยังไม่เข้า ตอนนี้คือลูกเรือกตอวก็คือ โพสเต็ม Facebook นะคะ เมื่อไรเงินเดือนจะเข้าทำไมเงินเดือนไม่เข้าสักที โอเค ถึงแล้ว อาบน้ำ ล้างหน้านอน To be honest เมมจะเต็มอีกแล้วเนี่ยพี่มีอุปสรรคในการถ่ายทำมากอีดอกเดี๋ยวแบตจะหมดเดี๋ยวเมมจะเต็มนะ คอมกูก็สู้ไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยนะ มันต้องทำยังไง โอ้ เสียงแตกเหนื่อย ขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนนะเอานักเก็ตโยนเข้าปากสัก 5-6 ชิ้นก็น่าจะอารมณ์ดีขึ้นเนาะ ไม่ได้อะตลกนะคะเพราะเราไม่ได้มาขายสวยนะ โอ้ยขี้มูกเต็มจมูกเลยตอนเนี้ย แล้วบอกว่า เอ้ยจะเอาไปลงทูมูฟเหรอเอาลงทูมูฟเหรอไปดูป่ะ ทันไหมรุ่นนั้น นานมากเลยนะ เรื่องสาระนี่ขอให้บอกกูในที่หนึ่งนะ เมียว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 นี่กูชอบไปร้องเพลงนี้เวลาอยู่ในห้อง ทวกทวกทวก เฮียปัญญาอ่อน นะ คุยกับตัวเองสนุกที่สุดแล้วนะเอาจริงอ้าวไอ้เฮียเมมจะเต็มอย่างเงี้ยเลย สกินแคร์วันนี้นะคะ คือ no skin care เข้าใจปะ ไม่มีทางจะมาทาอะไรแล้วอะ พี่เหนื่อยใจสิคะ ใจจะขาดไม่ใช่ อีเหี้ยเมมกูจะเต็มเพราะกูร้องเพลงอยู่นั่นเลยพอพูดเรื่อง เป็นไง มุมนี้นะคะเซ็กซี่ขยี้ใจนะคะ วันนี้ไม่จะมาถ่ายหนังผู้ใหญ่นะคะจะมาแบบ say good night นะคะ อาจจะเฮ้ย เมมจะเต็มอีกแล้วมัน0 minute แล้ว ระบบมันจะปิดอีกแล้วทุกคนมันต้องจบ EP นี้แล้วนะ พี่ต้องไปซื้ออันใหม่แล้วอีดอกปัญหาเยอะเหลือเกินอุปสรรคเยอะเหลือเกินอีพวกทำไม่เป็นแล้วอยากจะเป็นอย่างยูทูบเบอร์ เฮ้ยมันจะ อ่ะ มาแล้วนะคะ มาในสภาพชุดนอนนะ ให้ทายว่าอยู่ที่ไหน 3 2 1 ศรีลังกานะคะ ตอนนี้อยู่ศรีลังกานะคะ จาก land เมื่อวานใช่ปะ land อัมสเตอร์ดัมตอนเช้า ตอนคืนแล้วกูมาศรีลังกาต่อเลยข้ามทวีปเลยนะ เหนื่อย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 มันไม่มี energy อ่ะชอบอากาศมากนะคะ เพราะตอนนี้โดฮามันหนาวมากมันหนาวแบบ10 องศาเลยหรือเปล่าเลยมันไม่ชอบเลยอ่ะ มันเป็นเมืองอุ่นแล้วมันหนาวได้ไง มันไม่ใช่พี่ว่ามันไม่ใช่ อ่ะโอเคนะคะ สภาพนะคะ ตอนแรกจะแต่งตัวสวยแล้วไปกินซีฟู้ดเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะ ฝนตกอ่ะก็เลยไม่ได้ออกเลยอ่ะ มานะ มาศรีลังกาแต่มากินอาหารจีน จะบ้าไปแล้วนะคะ สั่งมาหลายอย่างเลยเชียวละไม่รู้มีอะไรบ้างจิ้มจิ้มไป นั่นร้านอาหารไฟดับอยู่นั่นน่ะ ร้านอาหารไฟดับประมาณ3 รอบแล้วนะอีดอก นั่งกินข้าวกับผีแล้วไงเนี่ย นะคะนั่น พูดถึงไม่ทันขาดคำไฟดับอีกแล้วอีรอบที่ <laughs> 5จะได้แดกไหมเนี่ยอาหารยังไม่ออกมานะแต่ไฟดับรอแล้ว ได้ยินเสียงไหม นี่นะคะ หายบ้าง ไม่อยากไปทำงานเลย เกลียด อ่ะเสื้อตรงนี้มันต้องโดนแล้วล่ะ เสื้อตรงนี้ต้องโดนนะคะ เพราะว่า เรามาเป็น favorite ex เออ เหี้ย